เดี๋ยวพี่แก้ถากเลย ผู้ใหญ่บ้าน คนว่าในหูเล่นว่าในหูเล่น ผู้ใหญ่บ้าน
เดิน
มานี่หน่อย
จ้ะ
อันนี้จะตั้งไว้ตรงไหน
ใครสั่งอะไร
ฮะ
อะไรอ่ะ หมายถึงอะไร
อ๋อย่องยังยังยังอ่ะมึง
โตมาหินอ่อน
แค่เผาสั่งบอก
ฮะ
แค่เผาสั่งบอก
ฉันนี่แหละจ้างมาให้
โน
แล่นเขาไปซื้อบางหัน
ขอบคุณจ้า
มันเป็นโต๊ะเดียวแล้วก็มีที่นั่งเป็นจุดเป็นจุดสี่อันรอบ
หรอ
มันแบบมินิน่ารัก
ตั้งใส่น้อบ่นี่
ตั้งแบบว่ายังนั่งยังเหมือนแรงนี่แหละแอดมินนั่งตั้งตรงนี้บอ
ฉัน จะตั้งมองนี่ละ มองนี่แล้วมันเกิดน้ำอย่าง
แมนใกล้สนามหญ้าได้เพราะว่า
มันเป็นเก้าอี้แบบไหนเนี่ย
โต๊ะเดียวแล้วก็เป็นที่นั่งเดียวแหม
เอาเลิศ
สีแบบน่ารัก
โอเค
<laughs> ที่หลังฉันอาจจะสีเอาสีอันเท่ามาให้
เออ
บัดที่นี่สีเท่ามันมีสูตรเดียว
ว่าใส่นี่
มาแต่เรื่องที่เขาไปซื้อไปสั่งมังหัน
บอก
เลยได้แบบนี้มาให้
เอาสปริงเกอร์เขาไปทำงานบอก
<laughs> ว่าคือคนโหด
บอกว่านเตะ
สั่งของมาให้ขึ้นโกดังใหม่นะคะไปถ่าให้แอดมินนั่งกินเนื้อย่างยังมาแรง
นี่หลังบ่ายสามมันอยู่ห้องมัน
แมนมันสิโฮมมันสิเป็นตานัง
บ่แม่มันห้องอยู่ติ
โมแมนมันโฮมอยู่แล้วนี่อันนี้มันห้อนนี่ล่ะ
หลัง 4 โมงแรกอยู่ห้อง
เออ
อยู่ โอ้ยเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เลิศสวยสวย
ฉันว่าฉันสิเอาไล่ดอกไม้ให้เธออยู่
เอาจักตัวน่ะ
ฉันว่าฉันสิไล่ดอกไม้ให้เธออยู่ยานเธอบอกเอา
คือหลายแท้ บ่เอา เอาอยู่แต่ว่ากับสิบ่มักไปบ่ปื้มมาได้กันแล้วดอกไม้ นี่เรื่องแล้วนะน้ำมักดอกไม้แหม่ห้องน้ำกับลาดกระเบื้องดอกไม้อยู่วิ่นหัว
นี่ราคาตั้งคาง
ครับตั้งย่าไปใช่ไหม
อันนี้เลย แมน
ตัวหนึ่งของมันตั้งไกลอย่าง มันเป็นยังไงนี่มันเป็นง่ายแบบไหนนี่สองชุดหรือชุดเดียว
สองชุด
ก็ว่าอยู่
มีโต๊ะสี่เหลี่ยมมาใส่หลังอะเก้าอี้มานั่ง
อ๋อนั่งเดียว
แมนนั่งแบบอาลีกูกูไว้สวน
โอ้ย
โต๊ะ
มันถือมาให้เป็นเสื้อไผ่ใช่ป่ะ
ฉันนี่แหละ
ฉันมาฉัน
ขี้เขาไปซื้อวังหัน
ทางกันเลยว่าเอาผู้ใดสั่งอหย่างที่ผู้ใดสั่ง
<laughs> มาเป็นแพรวพราว โอเคขอให้เฮงปังๆร่ำร่ำรวยๆเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อเพราะว่าต่อไปก็สิได้ดูแลนี่ลุยนะนะ
ขอบคุณ พูดอะไรเด้อพี่น้องบนนี้แหละไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม่ให้เฮาอีกแล้วอ่ะ
เมื่อเช้าก็ผูกแขนไปเลยเด้แต่ว่าบอกหัก
โต๊ะ ฉันมาอยู่ผู้ใดผูกข้างใดผูกเนี่ยแบ่งพันสามสี่ใบ เนี่ยลุย แค่อยู่เอาไปแต่
มันต้องยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มากอันนี้เดี๋ยวก็คืนนี้ก็ได้นั่งเลยใช่ไหม
แมนกสิพ่อได้นั่งกินปิ้งย่างโอเคนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับผมพี่น้องเดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะมีงาน กันอีกมากมายบนที่หลักสาเราเมืองอยู่ของเก่าอยู่
สารเมือง
ศาลหลักเมือง
เอาสปริงโลด
โอเค
มันจัง
เสร็จแล้วนะคะ สวยงามเขาครับเดินหยา เขาก็เดินหยามาสร้างหน่อย <laughs> มันสีเข้ากันอยู่เนาะ ถือใจผู้ใหญ่บ้านอยู่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านนั่งมามักสีแปดๆกับมามักแบบไล่ๆนะก็เลยเอาสีแบบพื้นๆนะสีมาให้ถูกใจผู้ใหญ่บ้านนะคะ สวยงามมากค่ะ เขาก็เดินหยาเลยพี่น้อง